สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนภาษาเดนมาร์ก ซึ่งบทนี้จะเป็นบทหนึ่งจากอีบุ๊กนะคะ ก็คือเราจะเริ่มต้นด้วยเรามารู้จักภาษาเดนมาร์กกันเถอะนะคะ ซึ่งจะเป็นซีรีส์ของ Dance หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็เหมือนเดิมนะคะ มีพิธีกรร่วมคือครูทอม ให้เขามาอธิบายในคลิปนะคะว่า เราจะรู้ภาษาเดนมาร์กหรือเราจะเริ่มเรียนเราต้องทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
มาทำความรู้จักภาษาเดนมาร์กกันเถอะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนแรกของการเดินทางอันน่าตื่นเต้นกับภาษาเดนมาร์ก ผม ครูทอม เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อภาษาเดนมาร์กมาบ้างแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันน่าสนใจแค่ไหน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับภาษานี้ไปพร้อมๆกันครับ ถ้าคุณกำลังมองหาภาษาใหม่ที่ท้าทาย แต่ก็เต็มไปด้วยเสน่ห์เฉพาะตัว ภาษาเดนมาร์กคือคำตอบที่ยอดเยี่ยมที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยครับ รู้ไหมครับว่า ภาษาเดนมาร์กเนี่ย เขาอยู่ในตระกูลภาษาที่เรียกว่า กลุ่มภาษาสแกนดิเนเวียน ซึ่งเป็นเหมือนพี่น้องกับภาษานอร์เวย์และสวีเดน นั่นหมายความว่า ถ้าคุณสามารถพูดภาษาเดนมาร์กได้ คุณจะเหมือนได้พกบัตรผ่านวิเศษ เพราะคุณจะสามารถสื่อสารและเข้าใจชาวนอร์เวย์และสวีเดนได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ถือเป็นการเปิดประตูสู่โลกของชาวไวกิ้งได้อย่างน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าทำไมต้องเรียนภาษาเดนมาร์ก นอกจากจะเป็นภาษาหลักที่ใช้กันในประเทศเดนมาร์ก ประเทศที่ได้รับการจัดอันดับว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกแล้ว ภาษานี้ยังเป็นภาษาทางการที่ใช้ในกรีนแลนด์และหมู่เกาะแฟโรอีกด้วยครับ ลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าคุณมีความฝันที่จะเดินทางไปท่องเที่ยว ทำงาน หรือแม้กระทั่งใช้ชีวิตในดินแดนแห่งความสุขเหล่านี้ การที่คุณเข้าใจภาษาเดนมาร์กจะทำให้การใช้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น สนุกขึ้น และเชื่อมโยงกับผู้คนท้องถิ่นได้ลึกซึ้งกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยนะครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่สำคัญมากๆในบทเรียนแรกของเรา นั่นก็คือ อักษรและเสียงเดนมาร์กที่ไม่เหมือนใคร ตัวอักษรเดนมาร์กมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า ตัวครับ โดยมี ยี่สิบหก ตัวแรกเนี่ย หน้าตาเหมือนภาษาอังกฤษทุกประการเลยครับ แต่เรามีตัวอักษรพิเศษอีก สาม ตัวที่จะมาเป็นหัวใจสำคัญของการออกเสียงแบบเดนมาร์กแท้ๆ พวกมันคือ A E และ O ซึ่งจะอยู่ท้ายสุดของตัวอักษรเลยครับ มาลองออกเสียงไปพร้อมๆกันนะครับ A A ออกเสียงคล้าย A หรือ A ลองทำปากกว้างๆ แล้วเปล่งเสียง A ดูนะครับ เช่นในคำว่า æble ที่แปลว่า แอปเปิล ทีนี้ลองออกเสียง เออ เสียงนี้ไม่มีในภาษาไทยเป๊ะๆ ลองฝึกทำปากเหมือนจะพูด O แต่ให้เปล่งเสียงเป็นเออแทนที่จะเป็น O ดูนะครับ คล้ายๆกับเสียง A เออ ผสมกันในคอ ลองพูดว่า อืม ที่แปลว่า เบียร์ ทีนี้ลองออกเสียง O ลองออกเสียง O แบบเน้นๆ ยาวๆ ดูนะครับ เช่นในคำว่า stå ที่แปลว่า ยืน หรือ gå ที่แปลว่า ไป ฟังดูเหมือนยากใช่ไหมครับ แต่อย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะหนังสือเล่มนี้จะพาคุณไปสู่เป้าหมายที่ดูเหมือนยาก แต่ทำได้จริง นั่นก็คือ การจดจำคำศัพท์ที่จำเป็น และพูดประโยคง่ายๆ ได้ภายใน เจ็ด วัน เราไม่ได้เน้นแค่การท่องจำนะครับ แต่เราจะเน้นการนำไปใช้จริง เพื่อให้คุณเรียนรู้ภาษาเดนมาร์กได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วที่สุด ผมขอแนะนำเทคนิคลัด สาม ข้อที่พิสูจน์แล้วว่า ช่วยให้จำได้แม่นยำขึ้นมากๆครับ หนึ่ง. เช่นปุ๊บพูดปั๊บ เทคนิคนี้ง่ายมากครับ ทุกคำศัพท์ใหม่ที่คุณเจอในหนังสือเล่มนี้ ขอให้คุณลองออกเสียงทันที ฝึกอ่านออกเสียงสั้นๆ และชัดเจน การทำแบบนี้จะช่วยให้สมองของคุณเชื่อมโยงทั้งภาพของคำศัพท์ และเสียงของคำศัพท์เข้าด้วยกันทำให้คุณจำได้แม่นยำขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ ลองทำดูนะครับ สอง. เขียน สาม รูปแบบ เมื่อเจอคำศัพท์ใหม่ ให้คุณฝึกเขียนมันใน สาม ระดับครับ หนึ่ง. เขียนศัพท์เดี่ยวๆ เช่นคำว่า tak ที่แปลว่า ขอบคุณ สอง. เขียนในรูปแบบประโยคสั้นๆ เช่น tak for mad ที่แปลว่า ขอบคุณสำหรับอาหาร ทีนี้ลองเขียนเป็นบทสนทนาสั้นๆ สองบรรทัด เช่น Hey, hvordan har du det ที่แปลว่า สวัสดี เป็นอย่างไรบ้าง Jeg har det godt tak ที่แปลว่า สบายดี ขอบคุณ การเขียนแบบนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจการใช้คำศัพท์ในบริบทต่างๆ ได้ดีขึ้นครับ และ สาม. ผูกติดกับสถานการณ์จริง ข้อนี้สำคัญมากๆครับ พยายามนึกถึงสถานการณ์ในชีวิตประจำวันของคุณ เช่น ถ้าคุณอยู่ในร้านกาแฟ คุณจะสั่งกาแฟว่าอย่างไร หรือถ้าคุณอยู่บนรถบัส คุณจะถามทางอย่างไร หรือถ้าคุณอยู่ที่ร้านค้า คุณจะถามราคาสินค้าอย่างไร การเรียนรู้คำศัพท์และประโยคในบริบทจริงแบบนี้ จะช่วยให้คุณจำได้เร็วและที่สำคัญที่สุดคือนำไปใช้ได้ทันที และนี่คือภาพรวมของบทที่หนึ่งของเราครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจ และพร้อมที่จะออกเดินทางไปกับภาษาเดนมาร์กนะครับ จำไว้ว่าทุกก้าวเล็กคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ถ้าชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และติดตามช่องของเราด้วยนะครับ และติดตามซีรีส์นี้ต่อ แล้วมาดูว่า อี พี ต่อไป ผม ครูทอม จะนำอะไรมาเสนอ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าครับ เฮ้เฮ้
ด้วยความปรารถนาดีจาก RAKoverseas